นะก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนกับเช้านี้วันที่สิบเนาะมาดูลาวเช้ากับลาวสายก่อนนะ เออเอ็กตร้านะ เอ็กตร้าเป็นยังไง ส่วนใครที่ เอ่อประตูชัยเนาะ ใครที่กาแฟยามเช้าประตูชัยกับสันติภาพก็ รู้สึกว่าประตูชัยนั้นจะมา ชุดตัวเด่นอยู่นะแต่น่าจะขาดตัวเจาะ ส่วน สันติภาพผ่านนะเมื่อกี้รู้แวบๆเหมือนจะมาที่หนึ่งศูนย์แล้วก็สี่สองนะอุ้ยสามตัวเกือบแตกนะสันติภาพ โอเคนะก็มาดีนะครับราวเช้า ช่วงเช้ากาแฟรอบเช้าเนี่ย นะตามได้นะใครที่ตื่นเช้านะครับส่วนเอ็กตร้าเมื่อวานนี้หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสี่ ดูดิเจาะ ผมก็เน้นหนึ่งนะครับ เจ็ดเจ็ดสี่คือทั้งหนึ่งทั้งสี่มันมันแยกกันออก สี่ไปขึ้นบน ส่วนหนึ่งไปลงล่างอะไรมันมันหนึ่งสองเสียดายนะหนึ่งสอง ก็เกือบนะ ผมเน้นนะ ดูดิสี่ สี่เนี่ยไป ออกที่เจ็ดสี่สามสี่ก็ไม่ได้นะครับเจ็ดก็มีนะเห็นไหมเออ เนี่ย เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ดันเจ็ดสี่ <laughs> ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็เข้าหนึ่ง อ่าเอ็กตร้านะครับ หนึ่งสอง อ่ะ โอ้ยมาออกต่ำเลยนะครับส่วน hd เมื่อวานนี้ hd กับลาวสตาร์ช่วงนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ hd เมื่อวานเป็นยังไงผมขอดูก่อน แปดสองสามเหรอโอ้ยผมเจาะห้าแปดสาม hd ออกอะไร เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ออกแปดสองสามนะครับก็เกือบอ่ะมันมีแปดสามแปดสองอ่ะแล้วผมจับแปด ห้าแปดสามอ่ะ เออ ถ้าแปดห้าสามนี่โอเคเลยนะปังเลยนะสามตัวเสียดายเนาะ นี่ ก็ มันไปหลักร้อยแทนนะครับแปดมันมาตามเป้าอยู่ จะดันไปหลักร้อยสองกับสามมีหมดนะครับโอ้โหเล่นอย่างนี้เลยนะครับ hd ส่วนสามัคคีรอบดึกเมื่อคืนนี่ก็ เก้าหกแปดแปด เนี่ย เก้าหกแปดแปด สี่เก้าห้าเก้าออกเก้าหก <laughs> โอ้ยสามัคคีลาวสตาร์ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ผม สูตรนี้มันเข้ามา สามสี่ วันแล้วนะพอจับปุ๊บหลุดปั๊บเลย เออเอาเข้าไปเอาสูตรเก่าผมมาออกเด่นสอง สามเนี่ยถ้าเอาเด่นหกเจ็ดเมื่อวานถ้าผมเอาหกเจ็ดยังไงก็ได้นะครับหกสาม เพราะว่ามันมีเนี่ยไงผมไปยึดเลือกสี่ห้า ถ้างั้นมันจะเข้าที่หกสาม เออ สองแปดหกหกสามอ่ะ มันมาตัวเนี้ย นะมันมาสูตรเก่า วันนี้ต้องวัดใจเขาอีกว่าเขาจะ มาสูตรเก่าที่ผมเคยใช้แล้วเมื่อวานมาหรือเขาจะยึดสูตรนี้ที่หลุด นะเข้ามาสี่ห้าวันติดพอผมไปเลือกหลุดเลย เห็นไหมลาวสตาร์ฉลาด ตามสูตรเขาไม่ทัน เออ สูตรเราไม่หลุดแต่ดูที่การเลือกทีเนี้ย <laughs> เลือกมาผิดก็จบชีวิตเปลี่ยนเลยเพราะว่ามันมีตัวตัวประกบของผมมันมีสามอยู่ สี่สามห้าสามถ้าเลือกหกเจ็ดไหมมันจะเป็นหกสาม ทันทีดันเลือกสี่ห้า โอเคเลย <laughs> เล่นแบบนี้วันนี้ขอขอเถอะ นะครับเอามาดู extra ก่อน extra กับเช้านี้นะครับ เช้านี้ extra ของผมมันจะเด่นไปที่ <laughs> ตัวเด่นผมยังมานะ extra ช่วงนี้ผมเปลี่ยนตัวเด่นก็โอเคนะแปดศูนย์นะครับ แปดศูนย์สายเหนื่อยได้นะครับ extra ตัวเจาะนะครับ แปดสาม แปดห้าแปดหก แปดเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ สามตัว ศูนย์ แปดหก อ่ะก็เน้นที่แปดลองศูนย์นะครับอาจจะมาคู่ก็ได้นะ เน้นแปดหกเน้นศูนย์หก เน้นแปดหกเน้นศูนย์หก hd hd วันนี้เขามันเด่นที่ ศูนย์กับสามนะครับ เจาะที่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก สามสี่ สามหก สามแปดครับ สามตัวนะ สามศูนย์สองเน้นศูนย์นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สองศูนย์สาม แล้วก็สามสักชุดหนึ่ง สามหก เอ่อสามัคคี สามัคคีวันนี้เด่นที่ สามัคคีเด่นก็ยังผ่านนะครับ เด่นก็ยังผ่านเมื่อวานก็มา อ่าวันนี้เก้าศูนย์นะครับ เจาะที่ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็แถม สี่หก สี่หก นะ สามตัวนะครับ หกสี่เก้า ผมชอบเก้าอันเนี้ย เก้าสี่ เก้าสี่ เก้าหก อืม อ่ะ ทีนี้มาดูลาวสตาร์ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้เขาจะเด่นที่ สองสาม นะครับ สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองเก้า สามศูนย์ สามเจ็ด สามเก้า ครับ สามตัวนะครับ เจ็ดสองเก้า ศูนย์สองเก้า เด่นสองรองสามครับ สองศูนย์ สองเก้า สามเก้า สองเจ็ด โอเค ตามนี้นะ วันนี้ลาวสตาร์ ขอให้ผ่านนะครับ หลายคนบอกว่าเฮ้ยลาวสตาร์ใช่ ลาวสตาร์ผมหลุดมา สี่วันละมั้งเนี่ย สี่ อืม นะครับ ตามสูตรเขาไม่ทัน <laughs> โอเค อ่ะ โชคดีวันนี้ นะครับ